สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมกับ Content ที่ว่าน้ำใสจริงหรือเปล่า นะครับ ฝนตกมาหลายๆครั้งหลายๆวันติดต่อกันเคยสังเกตไหมว่าน้ำแม่งใสขึ้นอ่ะ น้ำที่บ้านมันอยู่ดีแม่งใสขึ้นมาเลย ใสเพราะน้ำฝนเหรอ ใช่เหรอชัวร์เปล่าแน่ใจไหม คุณ เคยเช็คกับมันหรือเปล่า นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอย่างนี้ว่า น้ำใสอ่ะ มันใสเพราะอะไรแล้วในน้ำใสเนี่ยทำไม ปลาถึงได้ป่วยถึงได้มีปัญหาตัวแดงครีบว่ายแดงมีแผลจ้ำเกิดตามเนื้อลำตัวเนี่ย มันเกิดจากอะไร เรามาคุยกันตรงนี้ดีกว่าครับผม
Okay.
หนึ่ง น้ำใส น้ำเขียวน้ำขุ่น แยกออกจากกันแต่ส่วนมากที่ผมเจอนะครับหรือพอเวลาเราได้รับโทรศัพท์มาหรือเราได้รับข้อความมาบอกว่าเออพี่เข้าไปดูให้หน่อยว่าน้ำที่บ้านมันเขียว นะครับ กับน้ำที่บ้านมันขุ่น ผมจะเจออย่างเงี้ยสอง สองสาม คำถามพี่น้ำใส แต่ทำไมน้ำเขียว แยกออกจากกันนะน้ำขุ่นกับน้ำเขียวกับน้ำเขียวกับใส เออ ถ้าน้ำเขียว กับขุ่นนะครับอันนี้มันจะมารวมกันเป็นแพ็กเกจเขียวกับขุ่นคือเขียวเนี่ยมันเกิดจาก แพลงก์ตอนมันบูมสาหร่ายเซลล์เดียวสัตว์เซลล์เดียวที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันบูมขึ้นมามันทำให้เขียวนะครับ เราแก้ด้วยวิธีง่ายๆครับง่ายสุดเลย โยนหลอด ยู วี ลงไปซึมจบเลยเดี๋ยววันสองวันน้ำมันก็ใส แต่ พอยต์มันอยู่ที่ว่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือน้ำขุ่น น้ำขุ่นเกิดจากตะกอนในน้ำเนี่ยตะกอนหนักที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยมันฟุ้งขึ้นมาเรื่อยๆมันฟุ้งจากมาจากทั้งบ่อกองหรือบ่อเลี้ยงหรือบ่อที่ไม่ได้มีบ่อกองมีแค่บ่อเลี้ยงปลาน้ำมันขุ่นขึ้นมานะครับอย่างนั้นอ่ะเราก็ใช้วิธีแค่ จัดการงานระบบกรอง ดึงตะกอนเนี่ยเข้ามาไว้ในกองให้เยอะได้มากที่สุดเดี๋ยววันถัดไปก็ใส ผมเคยไปแก้งานให้ลูกค้าท่านหนึ่ง
Okay.
นะครับ เข้ามาหาเลยบอกว่าพี่น้ำผมขุ่นน้ำผมเขียวมากเลย อ่ะพอเห็นรูปพอเห็นงานจริงแล้วจริงๆผมก็บอกว่าเฮ้ยไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้เรียกน้ำน้ำเขียว มันน้ำขุ่นเพราะว่า ระบบการจัดการของบ่อกองเขาอ่ะมันไม่มีอะไรภายในบ่อกองซึ่งเจ้าของบ้านก็ไม่รู้ว่า ช่างทำไว้ยังไงนะครับเราก็มาดูว่าเปิดฝาบ่อกองดูว่า มีแผ่นกองอยู่ให้อยู่ประมาณสามแผ่นหลังจากนั้นไม่มีอะไรแล้วคุณคุณคิดดูว่าบ่อประมาณยี่สิบตันมีวัสดุกองอยู่สามแผ่นมันจะไปใสอะไรอ่ะมันไม่มีทางบ่อสองปีสามปีก็ไม่ใสเขาบอกก็อยู่อย่างเงี้ยมานานนานมากจนเข้าไปดูว่าเฮ้ยโอเคไปจัดการเรื่องงานระบบกองไปเพิ่มวัสดุกองเพิ่มอะไรหลายๆอย่างนะครับเพิ่มปั๊มลมปั๊มน้ำแล้วก็อะไรเนี่ยเสร็จปั๊บพอทำเสร็จปั๊บผมก็ไม่ ไม่เอาน้ำในบ่อเลี้ยงออกเลยนะเอาน้ำแต่น้ำในบ่อกองออกอย่างเดียวเพราะอยากจะเช็คด้วยว่าเฮ้ยมันทำแล้วมันโอเคไหมแล้วผมก็เติมพอเสร็จปั๊บก็เติมน้ำใหม่เข้าไปเฉพาะแค่บ่อกองผลสุดท้ายรันไปเรื่อยๆรันไปเรื่อยๆยกหูโทรศัพท์เออลูกค้าโทรหา พี่ ขอบคุณมากน้ำใสผมก็นึกว่าเฮ้ยยกโทรศัพท์มามีปัญหาอะไรแต่แปดโมงเช้าเปล่าน้ำมันใสขึ้นเขาเริ่มมองเห็นตัวปลาซึ่งบ่อมันก็ไม่ได้ลึกบ่อแค่ประมาณเมตรสามสิบเมตรสี่สิบไม่ได้ลึกอะไรมากไม่ได้แบบแล้วบ่อมันไม่ได้ใหญ่ฉะนั้นเนี่ย
Okay.
มันเริ่มตัวเห็นตัวปลาเรื่อยๆแล้วลูกค้า happy มากฉะนั้นเนี่ยมันแยกออกจากเกาะจากการก่อนว่าน้ำเขียว น้ำขุ่นไอเนี่ยคือน้ำขุ่นนะแต่ถ้าน้ำเขียวคุณก็แก้ง่ายๆคือหลอด ใส่หลอด ยู วี เข้าไปตุ้มจบเลย หลอด ยู วี คุณก็ไปใช้ตามขนาดของตัวบ่อของคุณเองนะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆง่ายๆคือก็ หนึ่งเขาใช้หนึ่ง หนึ่งตันต่อหนึ่งวัตต์นะครับ หลอดขั้นต่ำมันจะมีหลอดหลอดตามตู้ปลานะครับแต่ว่า ถ้าของงานบ่อปลาเราจริงๆเนี่ยใช้ใช้ไปเลยครับหลอดละสิบวัตต์บ่อละสิบวัตต์ บ่อเล็กๆไม่ถึงสิบตันก็ใช้สิบวัตต์ไปเลยแต่ถ้าบ่อใหญ่ขึ้นไปเราก็ใช้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าแนะนำนะครับว่าสำหรับบ่อที่ เพิ่งเปิดบ่อครั้งแรกนะครับใช้หลอด ยู วี เข้าไปเลยเดี๋ยวมันจะช่วยให้เซตงานระบบแต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าระบบคุณเข้าที่เข้าทางแล้วแล้วหลอด ยู วี มันมันถึงอายุการใช้งานของมันมันเสียเนี่ยเราก็ลองดูว่าเราไม่ใช้หลอด ยู วี เสร็จปั๊บเนี่ยแล้ว ระบบเราเข้าที่หรือยังนะครับถ้ายังไม่เข้าที่ก็ใช้ต่อแต่ถ้ายังเข้าที่แล้วคุณก็ปิดเก็บออกได้เลยนะครับหลอด
Okay.
ยู วี มันเอาไว้ ช่วยให้น้ำเขียวแต่ถ้าน้ำขุ่นๆ ยู วี ยังไงก็ช่วยไม่ได้ฉะนั้นแยกออกจากกันก่อนนะครับน้ำเขียวกับน้ำขุ่นแล้วก็หลอด ยู วี แล้วสองก็คือ ที่เราเห็นกันน้ำใสๆเนี่ย น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาหมูมัดฉาแหวกว่ายไปเดี๋ยวก็จะสุนทรภู่เกินไปนะครับ <laughs> เราเรามาพูดกันแค่ขำๆก่อนคือน้ำใสแต่ทำไมปลาคุณป่วยอันนี้อีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะ แก้จากพอแก้เสร็จน้ำเขียวน้ำขุ่นแล้วมาน้ำใสพอน้ำใสเสร็จปั๊บทำไมปลาก็ยังป่วยวะเพราะว่า เฮ้ยทำไมปลาฉันป่วยแล้วแบบ คุณก็ต้องไปหาสาเหตุดูก่อนว่า เพราะอะไร นะครับปลาตัวแดงเกิดจากอะไรเกิดจากฝนหรือเปล่าหรือเกิดจากมี การรวมปลาหรือเปล่า เพราะต่อให้น้ำคุณใส สะอาดเลยดูใสสะอาดตาเลยนะแต่พอคุณเอาปลาใหม่เข้าไปใส่มันคือการรวมปลา อพอเรากักโรคไม่ผ่านปลาจะเริ่มมีอาการไอ้อย่างนั้นมันคือเรื่องการติดเชื้อการป่วยแต่ถ้าไม่มี ปลาใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยเรา อยู่ดีๆเนี่ย ปลามันตัวมันเริ่มแดงมันเริ่มมีอาการป่วยมันเริ่มมีแผลนั่นหมายความว่าค่าน้ำคุณเริ่ม drop ค่าน้ำคุณเริ่มมีปัญหาแอมโมเนียไนเตรตไนไตรพวกนี้มันเริ่มมีปัญหานะครับฉะนั้นเนี่ย
Okay.
สิ่งที่วิธีแก้ก็คุณคือก็อ่ะล้างบ่อกองให้เรียบร้อย นะครับล้างบ่อกองให้เรียบร้อยแล้วก็มาดูว่า เฮ้ยเรามันหายไหมถ้ามันไม่หายโอเคแล้วเราค่อยใส่ยาเล่นไปตาม step เหมือนเดิมอย่างที่ผมเคยพูดกับคลิปที่แล้วนะครับล้างบ่อกรอง หรือถ้าสมมติว่ามันยังไม่หายอีกโอเคดูว่ามันเป็น มันเป็นลายตัว หรือมันเป็นทั้งบ่อโอเคถ้าทั้งบ่อคุณก็บอมยาลงไปทั้งบ่อตามอัตราส่วนของบ่อท่านแต่ละคนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามัน เป็นแค่ลายตัว มันยังยังป่วยยังคุณก็จับมันแยกขึ้นบ่อยางขึ้นมาแล้วก็จากการกระบวนการพวกนี้มันจะได้ไม่ต้องไอตัวที่ไม่ป่วยมันจะได้ไม่ต้องโดนยาเข้าไปด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย
Okay.
แยกดูก่อนว่า น้ำใสแล้วปลามันป่วยแต่ปลามันป่วยเพราะอะไร เพราะฝน เพราะเชื้อโรคเพราะแบคทีเรียเพราะปรสิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นภายในตัวบ่อเนี่ยอันดับแรกเราดูก่อนเพราะว่าเราเป็นคนอยู่กับบ้านเราจะเห็นตัวปลาบ่อยมากที่สุดกว่าคนอื่นเขานะครับ คนอื่นให้ผมเข้าไปดูผมก็ต้องย้อนกลับไปถามเขาว่า มันก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้น ปลามันกินอาหารปกติไหมมันหุบคีบมีว่ายหรือมีอะไรเข้ามาในบ่อไหมผมก็ต้องย้อนกลับไปถามข้อมูลของเจ้าของบ้านหรือเจ้าของบ่อแต่ละบ่อซึ่งมันก็เหมือนกับเหมือนกับเราไปหาหมอครับ เราปวดท้องมาหมอก็ต้องซักประวัติว่า อะไรมันเกิดขึ้นว่าเอ้ยคุณไปทำอะไรมาทำไมถึงมันมันถึงได้เป็นแบบนี้เขาก็ต้องซักประวัติแล้วเขาถึงจะแก้ได้ตรงจุดฉะนั้นเหมือนกันครับเจ้าของบ้านแต่ละบ้านก็จะต้องรู้ปัญหารู้ดีเทลของเขาว่า มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไปแก้ให้ตรงจุดก็พอนะครับเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดู
Okay.
detail นะครับล้นน้ำบ่อยๆหน่อยนะครับสำหรับที่บางบ่อที่ บางบ่อนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ปลาสลิด ยังจะเล่นอีกมุกนี้เล่นไปแล้วก็ยังจะเล่นอีกนะครับก็สำหรับบางบ่อที่จากการเคลียร์ไปแล้วก็ล้นน้ำทิ้งออกไปบ้างนะครับวิธีการล้นน้ำของแต่ละ บ้านแต่ละคนก็แตกต่างกันไปบางบ้านก็ใช้ลดทีวันหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ วันหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางบ้านก็ใช้สามวันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งลดประมาณสัก ห้าสิบ เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สุดแท้แล้วแต่แต่การเปิดน้ำเข้าบ่อการล้นน้ำนะครับเปิดค่อยๆเปิดน้อยๆแต่ใช้เวลานานเพราะว่าบ้านบางบ้านเนี่ย ค่าคลอรีนของประปาเนี่ยเข้ามาเยอะแต่ถ้าบ้านไหนที่ผ่านเครื่องกรองก่อนที่จะเข้าบ่อโอเคอย่างนั้นเรื่องคลอรีนก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ส่วนมากที่ผมเห็นก็คือ มาจากแท้งโดยตรงหรือมาจากประปาโดยตรงซึ่งมันจะมีคลอรีนอยู่พอประมาณนะครับก็แล้วแต่พื้นที่ของท่านว่าคลอรีนแต่ละที่เนี่ยเวลาที่เขาใส่เนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับอย่างของผมเนี่ยบ้านผมเนี่ยจะบ่ายๆเนี่ยเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ยถ้าคลอรีนมันจะเยอะมากแล้วก็ผมก็จะไม่ไปยุ่งอะไรกับกับน้ำประปาที่จะต้องเข้าบ่อก็จะต้องใช้น้ำจากแท้งเข้ามาที่บ่อโดยตรงนะครับก็ท่านก็ไปปรับเปลี่ยนของท่านเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากให้
Okay.
ทุกๆท่านนะครับเลี้ยงปลาอย่างมีความสุขหมั่นสังเกตปลาบ่อยๆนะครับแต่ไม่ใช่ไปจำจี้จำไฉไม่ใช่ว่าใส่จนเกินไปนะครับเอาแต่พอดีแต่ว่าไม่ใช่ปล่อยปละละเลยจนเกินไปพยายามมองเขาครับพยายามดูเขาว่าเอ้ยเขากินอาหารปกติไหมเขาว่ายปกติไหมเขามีอาการตัวแดงๆไหม เพราะส่วนมากเนี่ยในปลาคาร์ฟเนี่ยมันจะมีผิวขาวของตัวเขาเองเช่นบางทีครีบว่ายครีบว่ายเนี่ยขาวๆ แต่ว่าอยู่ดีครีบว่ายแดงก่ำเลยนะครับอันเนี้ยก็สั่งให้สังเกตว่ามีมีปัญหาแล้วน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างก็สังเกตโดยรวมก่อนแต่ละวันแต่ละวันนะครับแต่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราไม่มีไม่ได้มาดูเลยไม่อะไรเลยพอเสร็จปั๊บมันมีปัญหามันจะแก้ได้ไม่ทันท่วงทีนะครับให้เราเห็นปัญหาก่อนตั้งแต่แรกงดอาหารก่อนได้งดก่อนเลยนะครับกับพวกค่าน้ำเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นนะครับปลาไม่ถ่าย ก็ไม่มีของเสียและปลาไม่กินปลาก็ไม่ตายสำหรับบางบ้านที่มีคนอยู่ตลอดเวลานะครับเราก็สังเกตดูได้นะครับว่า ปลามันเริ่มเป็นอะไรแต่ถ้าสำหรับเจ้าของบ้านที่อยู่บ้านบ้างไม่อยู่บ้านบ้างก็ ให้อาหารแต่น้อยลงสำหรับปลาที่เริ่มมีอาการนะครับหรือไม่ให้เลยก็ได้นะครับ
Okay.
ปลาไม่กินอาหารไม่เป็นไรครับปลาอยู่ได้ น้องอยู่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์ บ่อบ้านผมเองเนี่ย ถ้าป่วยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดผมโดนประมาณสามอาทิตย์ที่งดอาหารปลาโอเคมันจะสู้ผอมลงไปลงไปบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าพอเราใส่ยาเข้าไปให้โดสที่พอเหมาะปลาไม่ถ่ายของเสียลงไปในน้ำเนี่ยของเสียในน้ำก็ลดน้อยลงแอมโมเนียไนเตรตไนไตรก็น้อยลงไปมันทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นนะครับ อย่างที่เรารู้กัน เลี้ยงปลา แท้จริงแล้วคือการเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำแล้วเดี๋ยวน้ำจะเลี้ยงปลาให้ดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องที่
Okay.
เราเสริมขึ้นมานะครับจะเรื่องอาหารเรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องการเสริมขึ้นมาอีกทีนึงนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับและเดี๋ยวครั้งหน้าเราพาท่านไปที่ไหนหรือพาไปคุยกับใคร หรือพาไปดูบ่อไหนพาไปเที่ยวฟาร์มไหนหรือทำอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ อยู่กับต้นไม้ทั้งวันเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ต้นไม้ ถ่ายไปถ่ายมาต้นไม้เข้าปากอย่างเมื่อกี้คุยคุยไปต้นไม้เข้าปากเฉยลมเข้าหน้าสบายไปใช่ไหมเออ อืมคุยได้คนเดียวก็คุยได้ไป